ไม่ได้ได้แน่ได้สี่คนนี้ช่วยได้เยอะเลยแต่มากกี้กับตาเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเลย เยอะมากๆเลยวันไหนปุ้ยไม่มาก็แย่หน่อย <laughs> แต่ขาดไม่ได้เลยผม <laughs> น้องยี่ยี่ดีจ้านะครับสวัสดีนะครับแล้วก็มากกี้พี่คุณอมิตรพุทธสวัสดีนะครับ แล้วก็ตาส่งหัวใจนะครับอภิญญาพี่พินนะครับสวัสดีมากกี้นะครับ ใช่ใช่คุณทิพย์เก่งภาษาใช่ไหมครับเนี่ยผมขาดไม่ได้เลย โอ้โหผมอยากจะล็อกไว้เลย <laughs> แต่ทำไม่ได้เนาะทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่น้ำใจของมากกี้เขาเนาะครับ แล้วแต่เขาเลยเห็นหรือยังจากปากเชฟขาดมากกี้ไม่ได้ <laughs> จริงจริงอันนี้เรื่องจริงจากใจเลยจากใจเนี่ยขาดไม่ได้เลยอ่ะ คือมาบางทีมันมาจากอินโดก็อย่างเมื่อวานเห็นไหมมากกี้ อินโดก็มามาเลก็มา แล้วก็อะไรอีกนะ ฝรั่งเศสเนี่ย <laughs> ฝรั่งเศสนี่ช่วยได้เยอะเลย มาสร้างสีสันใช่ครับ มาช่วยแปลเลยอ่ะป้าแมวมากกี้มาช่วยแปลเลยครับบางทีไม่ได้อ่ะผมพูดไม่ได้อ่ะอย่างผมอยู่เนี้ยผมบางคนเขาบอกว่าเขามาจากอินโดนีเซียใช่ไหมผมจะพูดคำว่าผมอยู่ภูเก็ตอ่ะผมพูดว่า in ภูเก็ต จนมีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเชฟต้องพูดว่า from ภูเก็ต <laughs> ไป from Thailand ผมอายเขามากเลย <laughs> ติดตามมาสร้างสีสันมาหาป้าทุกวันเลยช่วงเก็บเวลาใช่ครับ ใช่ไหมตอนนี้ก็เริ่มหายเลยใช่ไหมครับวันนี้มีแต่จิวใช่ครับวันนี้มีแต่จิวมา สวัสดีครับนะครับพี่จ๋าสวัสดีแล้วก็พี่โอก็มาสวัสดีครับขอบคุณมากพี่โอ นิยายเสียงดีจ้านะครับสวัสดี ตานะครับป้าเมลนะครับแล้วก็มากกี้ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องเขียนภาษาไปมา <laughs> อย่าหัวร้อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> พี่ตาขาโอนะครับเรียกพี่ตา <laughs> ป้าแมวพี่โอดีจ้านะครับมาอยู่แต่ไม่ทุกวันใช่ไหมครับคุณโอครับแต่ก็ดีนะผมนับถือน้ำใจมากๆครับ ยอมรับ คนที่มาดันนะตั้งใจมาดันจริงๆนะครับโอเคทุกคน ผมขอจบไลฟ์ดีกว่าเนอะครับเกรงใจทุกๆคนมากแล้วก็ป้าขอตัวนะครับไปส่งเห็ดที่ทำรถได้ครับขอบคุณป้าแมวขอบคุณมากๆครับเชฟคุยภาษาอังกฤษเมื่อย <laughs> นี่มีอยู่ครั้งหนึ่งวันนั้นนะมักกี้ไม่มาตาก็ไม่อยู่มั้งวันนั้นน่ะผมหันไปแล้วมีแต่อังกฤษเต็มเลย ผมแกล้งทำเป็นไม่เห็นผมผัดอย่างเดียวเลย <laughs> จริงจากใจ ผมตั้งอย่างเงี้ยทุกอย่างที่ทุกคนเดี๋ยวผมตั้งกล้องใช่ไหม ผมหันผมเวลาผมได้ผมเอ๊ะทำไมอะไรผมก็จับแว่นอย่างเงี้ยอะไรก็ตัดแล้วใส่ โอ้โหรัวๆเลยผมรีบถอดแว่นเลยผัดอย่างเดียวเลย หลายหลาย โอ้โหก็ไม่มีใครอยู่เลยวันนั้นน่ะ พี่หมิวก็ไม่มาปุ้ยก็ไม่มาแล้วก็มากกี้ก็ไม่มา มากกี้รู้สึกวันนั้นที่บอกว่าไม่สบายหรือเปล่ามากกี้ ถ้าจำไม่ผิดนะมากกี้วันนั้นมีก่อนมาวันนั้นนะมากกี้บอกไม่สบายแล้วก็อีกวันหนึ่งมากกี้หายไปเลย แล้วก็ ตาก็มาแล้วตาออกไปก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะแต่เห็นไปโอ้โหเต็มเลย <laughs> พี่โอจริงๆพี่โอผมไม่ได้พูดเรื่องจากใจจากมันแมนเลยจากผู้ชายเลยผมไม่อาย <laughs> ความจริงเปิดเผยใช่ <laughs> ผมแกล้งทำเป็นไม่เห็นเลยนะจริงๆไม่ใช่ไม่เห็นผมเห็นแล้วแต่แกล้งโอ้โหอะไรผัดโครงเคร่งโครงเคร่งเลยไม่ทัก <laughs> อะไรนะพี่เจี๊ยบ เขาตาเอ๋ อ๋อพี่เจี๊ยบก็มาสวัสดีพี่เจี๊ยบนะครับสวัสดีพี่เจี๊ยบนะ <laughs> ใช่ใช่ครับเรื่องจริงเลยอยากไม่อายเลยผมมา หอยทอดสวัสดีเชฟสวัสดีนะครับ <laughs> เปิดตาใช่ไหมเมื่อกี้ไป โอเคนะครับทุกคนขอขอบคุณทุกๆคนนะครับขอจบไลฟ์นะครับขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับแล้วก็มา support นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยนะครับใครลืมกดไลค์หรือเปล่า ผมจะลงแล้วขอไลค์ด้วยนะครับเอาหูเอาหน้าตาไปไลค์ <laughs> ใช่ ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนั้นนะบางทีก็แกล้งเดินออกไปข้างนอกเลยนะ <laughs> แกล้งเดินออกไปไม่ว่าง <laughs> ป้าโอเคนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆครับผิดพลาดประการใดคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมต้องขออภัยนะครับเรียกผิดเรียกถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับข้อความเยอะเชฟอ่านไม่ทันส่งจูบด้วยส่งจูบโอเคครับขอบคุณมากๆครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับ ไม่ลืมครับ <laughs> บ๊ายบายครับไปแล้วครับพี่เจี๊ยบไปแล้วครับบ๊ายบาย หอยทอดไปแล้วครับเดี๋ยวอะไร หอยทอดอะไรว่าไง ทุกคนบ๊ายบายแล้วครับหอยทอดเร็วๆเร็วๆจะรอแป๊บนึงเดี๋ยวหอยทอดเดี๋ยวคืออะไรครับ กดไลค์เลย